ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชุมพร วัดอุทัยธรรมเขาถล่ม ซึ่งจะมีกฐินสามัคคีของกรมสารบรรณทหาร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมงานบุญในวันนี้กันได้เลยครับ
ท่านเจ้ากรมสารบรรณทหารพร้อมด้วยภริยาเดินทางมาถึงณวัดอุทัยธรรมเขาถล่ม เข้ากราบสักการะพระประธานในอุโบสถ ถวายเครื่องสักการะ และจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วจึงอธิษฐานจิตถวายผ้ากฐินสามัคคี จากนั้นเจ้ากรมสารบรรณทหารและภริยาพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาเดินทางไปยังศาลาบุรพาจารย์ เข้ากราบสักการะรูปปั้นบุรพาจารย์วัดเขาถล่มเพื่อความเป็นสิริมงคลในการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้
ค่ะ ตอนนี้เชิญรับชมการแสดงของชุมชนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงรำมโนราเชิญรับชมได้เลยนะคะ
น้องๆแสดงได้สวยมากและมีความตั้งใจในการแสดงเป็นอย่างมากครับ เจ้ากรมสารบรรณทหารได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและชุดการแสดงที่มาทำการแสดงในวันนี้ครับ
สาธุครับ
สาธุครับสาธุ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ วันนี้มาจากตำบลอะไรครับคุณแม่
อ๋อตำบลวังไผ่ค่ะ
ตำบลวังไผ่นะครับทำบุญมีความสุขไหมครับผม
ค่ะ มีความสุขดีใจด้วยก็มากันเยอะ ดีใจจ้า
สวัสดีครับคุณแม่ครับ มาจากตำบลอะไรครับ
วังไผ่นี่แหละ
วังไผ่วังไผ่นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
ครับหมู่อะไรครับคุณตุหมู่อะไรหมู่ห้านะครับคุณแม่อยู่หมู่ห้าวันนี้มาทำบุญมีความสุขไหมครับผม
หมู่ห้าหมู่ห้า มีความสุขค่ะ
โอ้ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสาธุครับ
มีความสุขความสุขนะ
ครับ
ในช่วงแรกจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะเจ้าภาพ และศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ และได้ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนที่จะเริ่มพิธีทอดกฐินในช่วงต่อไป
ค่ะวันนี้อุ้ยอยู่ที่โรงทานนะคะ มาดูกันว่าพี่ๆเขาเอาอะไรมาร่วมทำบุญกันบ้างค่ะ โอ้อันนี้ก๋วยจั๊บนะคะน้ำเต้าหู้ มีส้มตำด้วยนะคะ อะไรเอ่ยข้าวไข่เจียวค่ะน่ากินมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ทานอะไรคะ
มีขนมครกแล้วก็ทานข้าวทองแกงบวชแล้วก็ก๋วยจั๊บ ค่ะอร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อยทุกอย่างเลย
ขอบคุณนะคะคุณพี่วันนี้คุณพี่มาจากที่ไหนคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่สี่แยกค่ะอยู่สี่แยกปฐมพรนะคะแล้วก็วันนี้มาบริจาคโรงทานมาบริจาคก๋วยเตี๋ยว
ค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ สาธุ
กฐินสามัคคีของกรมสารบรรณทหารนำโดยพลโทจิรศักดิ์พรลังสฤษดิ์เจ้ากรมสารบรรณทหารพร้อมคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลกรมสารบรรณทหารเข้าไปสู่พิธีการได้เลยครับ
การทอดกฐินสามัคคีณวัดอุทัยธรรมเขาถล่มจังหวัดชุมพร นำโดยท่านพลโทจิรศักดิ์ คุณปริยาพรพรลังสฤษดิ์เจ้ากรมสารบรรณทหาร พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชา และกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมศรัทธาสาธุชน วัดเขาถล่ม ที่ร่วมจิตร่วมใจ ทำการกุศล ต่อบุญในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จ ขอกราบอนุโมทนาในกุศลครั้งนี้กับทุกท่าน
โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีจึงสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระธรรมเกริกไกร กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจให้พี่ไม้ปองโอ้พังงาคัดอุราให้พี่
สาธุ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ